สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนตกข้างนอกมากเลยค่ะแอปเปิลไปทำงานมานะคะ แล้ววันนี้ เห็นไหมว่าแอปเปิลได้อะไรมา ดูสิ นี่เป็นทุเรียนลูกแรกของปีนี้ของแอปเปิลนะคะเพื่อนๆ และแอปเปิลอยากมากินโชว์นิดหน่อยเพื่อคนที่รักทุเรียนจะ โอ้โห จะคิดถึงกันบ้างนะคะ แพงมากนะคะที่ร้านจีน Apple ซื้อมากิโลละ ยี่สิบห้า ปอนด์นะคะ นี่เป็น สอง กิโลกว่าลูกนี้ แล้วก็เป็นของโปรดของ Apple นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เรื่องราคาแต่เรื่องกินสำคัญมากค่ะเพื่อนๆ แล้ววันนี้ Apple อยากมากินให้เพื่อนๆดูนะคะ โอ้ยดีใจมากเลยนะคะ นี่ทุเรียนมาจากบ้านเราเลยนะคะ แต่ เขามา ส่งไปจีนใช่ไหมคะ แล้วจีนก็ส่งมานี่เป็นทริคนิดหน่อยใช่ไหมคะสำหรับ และแอปเปิลมีขนมจีบด้วยเดี๋ยวจะกินขนมจีบก่อนนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ พอเป็นน้ำจิ้มนะ อืม น้ำจีบเขาก็อร่อย ที่ร้านฮอนโดนะคะเพื่อนๆ ใครอยู่เมืองบาสนะคะ ฮอนโดนะคะ เป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็เป็นทั้งซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่เดียวกัน วันนี้แอปเปิลไปหาปลา sea bass ค่ะ เขามีแต่ sea bream ไอตัวสั้นๆอ่ะแอปเปิลจะเอาตัวยาวแต่เขาไม่มีนะคะ วันนี้ก็เลยไม่เอา พอดีฟุกไปเจอทุเรียนด้วยก็เลยเอาทุเรียนมา ก็เลยมากินโชว์เพื่อนๆนิดหน่อย แต่คนที่อยู่เมืองไทยคงกินเบื่อแล้วใช่ไหม เพราะว่าที่เมืองไทยเยอะๆอืม ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะเย็น เรามากินทุเรียนกันต่อดีกว่า นานแล้วนะคะไม่ได้นั่งคุยแล้วก็ไม่ได้ ถ่ายวิดีโอในบ้านให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้เป็นโอกาสดีเพราะว่า ฝนตกค่ะเพื่อนๆแล้วอัปเปิลทำงานน้อยชั่วโมงนะคะปีนี้ ไม่รู้เป็นอะไรค่ะปีนี้ตั้งแต่แอปเปิลกลับมาเดือน มกราคมนะคะฝนตก สามเดือนผ่านไป ตอนนี้อพาร์ตเมนต์ของ Apple ยัง มีกระหล่ำปีรูปหัวใจประมาณยี่สิบต้นนะคะแล้วเขาไม่ไปไหนนะคะเพราะว่าไม่มีแดดค่ะพูดตรงๆ แดดมานิดหน่อยนิดหน่อยแล้วเขาไม่โตนะคะเพื่อนๆเขาต้องการแดดเยอะๆนะคะเพื่อนๆ และ Apple รอนิดหน่อยถึงจะไปถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะแต่วันนี้ไม่เป็นไรเรากินทุเรียนดูกันดีกว่าเนาะ อือหือ เขาสุกแล้วค่ะ ถ้าคนที่ชอบ อ่า กรอบนอกนุ่มในจะไม่ชอบนะคะ เพราะว่านี่สุก สุกเยอะมากเลย สุกนิ่มค่ะ พอแอปเปิลเดินเข้าไปปุ๊บได้กลิ่นเขา หิวทันทีเลย ถือว่าเราโชคดีอยู่ที่นี่นะคะ ยังมีทุเรียนมาให้เรากิน ปีนี้แอปเปิลไม่สั่งออนไลน์ค่ะ เพราะว่าลำบากไปเอา ส่งไปบ้านเพื่อนแล้วก็ต้องไปเอาอีกทีนึง แล้วก็บางทีไม่มีเวลามืดค่ำใช่ไหมคะ พอดีไปซื้อในร้านอย่างนี้ดีกว่า เหมือนเสี่ยงดวงนะ <laughs> เจอก็ได้กินไม่เจอก็ไม่ได้กินไม่เป็นไรค่ะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ไส้ยังไม่โดนน้ำนะคะ ถือว่าเป็นทุเรียนเกรด เอ เลยก็ว่าได้นะคะเพื่อนๆ บ้านเราฝนเริ่มมาแล้วตอนนี้ ใครจะกินทุเรียนก็เลือกหน่อย อร่อยมากครับเพื่อนๆ ถ้าฝนตกนะคะ ที่เมืองไทยนะคะ เขาจะลงไส้เขาค่ะ เหมือนขนุนอะ ถ้าน้ำลงไส้มันไม่อร่อยนะคะเพื่อนๆ สับโบ๊ะนี่แตกบัวออกมาเลยนะคะเพื่อนๆ โอ้โห อร่อย <laughs> เดี๋ยวอันนี้เอาอ้างก่อน คนอยู่เมืองนอกก็ได้กินทุเรียนดูสิ ใหญ่มากด้วยดูหน้าแอปเปิลกับทุเรียน รักกันรักกัน <laughs> กินเผื่อคนที่หิวนะ รีบไปหาซื้อกินกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวอีกหน่อยจะหมดฤดูแล้ว แป๊บเดียว อืม อร่อยมากๆเลย <laughs> อืม อาทิตย์ที่แล้วก็ไปงานไทยมา เอ่อ สงกรานต์ใช่ไหมคะ แอปเปิลไปหาซื้อขนมแต่ไม่ค่อยมีค่ะ เมื่อปี ปีก่อน เอ่อ ลอยกระทง เคยไปแล้วเคยได้เยอะๆขนมอร่อย แต่ปีนี้มีแค่สามอย่างไม่อร่อยด้วย ก็เลยว่าเหมือนเราเก็บตังค์มาซื้อทุเรียนกินดีกว่า อื ทุเรียนไม่เคยหลอกใคร ทุเรียนอร่อยแน่นอน <laughs> วันเวลาผ่านไปเร็วมากเลยแอปเปิลกลับมาได้สามเดือนแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากไปเที่ยวบ้านที่เมืองไทยมา ตอนนี้ที่บ้านก็ฝนเพิ่งตก ฝนตกวันนี้ เอาช่างไปทาสี ตกมาโอ้โห ไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูอีกที <laughs> เขาเรียกเทวดาแกล้งใช่ไหมคะ ทาสีปุ๊บ ทุกวันเขาก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ เขาตกหยดหยดนิดหน่อย แต่วันนี้เห็นเขาลงใน เฟซบุ๊ก มันตกเยอะค่ะเพื่อนๆ แล้วเราเพิ่งทาสีบ้าน คิดว่าเขาน่าจะสาดนิดหน่อยนิดหน่อย แต่พรุ่งนี้เดี๋ยวให้พี่ชายไปดู เขาน่าจะได้ซ่อมกันนะคะ <laughs> งานเล็กก็จะกลายเป็นงานใหญ่ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สงสารคนทำด้วย <laughs> เร่งทำกันใหญ่เลย ตอนท้ายฝนตก นี่แหละค่ะ ชีวิตคนมีความสุข ทำงานหนัก แต่เราได้กินของดีใช่ไหมคะ แอปเปิลไม่ค่อยเจอใครนะคะ เพราะว่าทำงานหนักมาก เรามีเงินพอเลี้ยงตัวเองแล้วก็จ่ายอื่นๆใช่ไหมคะ เราแอปเปิลไม่เป็นไร เราได้กินดีอยู่ดีก็โอเคอะ นานๆออกไปทีก็เจอคนโน้นคนนี้ทีนะคะ ส่วนมากจะทำงาน และมีความสุขอีกแบบของคนแก่ใช่ไหมคะ คนแก่จะชอบอยู่คนเดียวนะคะ คนแก่นะคะ เขาไม่ชอบเพื่อนเยอะค่ะ เขาชอบอยู่คนเดียว <laughs> ปีนี้ห้าสิบห้าแล้ว และแอปเปิลมีความรู้สึกว่ามีความสุขกับการอยู่คนเดียว <laughs> แล้วก็มีเพื่อนๆที่ Apple เล่นอ่า YouTube ถ่าย YouTube ใช่ไหมคะ <laughs> ใครที่ติดตาม Apple ก็ขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าชีวิตไม่มีอะไรตื่นเต้นมากมายนะคะ เป็น slow life ของคนแก่นะคะ ถ่ายโน่นนิดนี่หน่อย ก็อยากจะโชว์นิดหน่อย เอ่อ ไปไหนทำอะไรอย่างนี้ แต่ แต่ในชีวิตจริงของ Apple มีความสุขค่ะเพื่อนๆ เราทำงานที่นี่เรามีเงินเยอะพอที่จะซื้อทุกอย่างที่เราอยากได้นะคะ แล้วก็มีความสุข สุขในใจใช่ไหมคะ พอใจในสิ่งที่ตนมีนั่นคือข้อแรกที่ Apple มีนะคะ อยู่ยังไงก็ได้อยู่ให้สุขนะคะ เพราะว่าเราไม่มีปัญหาเรื่องอื่นๆ เพราะว่าทุกอย่างตอนนี้ไม่ได้มีความหมายในเมื่อที่อายุคุณเพิ่มขึ้นใช่ไหมคุณห่วงแค่อย่างเดียวคือเวลาค่ะ เวลาที่เหลือเราจะใช้อย่างมีความสุขและคุ้มค่านะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้ Apple มากินทุเรียนให้ดู แล้วก็ขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ อืมเราจะ bye bye กันด้วยทุเรียนสวยๆ ใครอยากกินนะคะ รีบไปหาซื้อนะคะเพื่อนๆ bye bye